าม ติดตามพร้อมข่าวอื่นๆกับพิธีกรจอยชนิชาได้ในรีวิวบันเทิงทูไนท์วันนี้จ้า
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับจอยชนิชาในรีวิวบันเทิง ทูไนท์ นะคะ เริ่มต้นข่าวแรกค่ะ ไปกันที่เทคนิคการอ้อนแฟนของส้มมารีกันบ้างนะคะ เธอเนี่ยลองแกล้ง Facebook นะคะ ลองโพสต์ Facebook แบบแกล้งๆว่าอยากจะได้เปียโนหนึ่งหลังเนี่ยแหละค่ะ ล่าสุดนะคะ การโพสต์เล่นๆของเธอก็กลายเป็นเรื่องจริงเพราะว่าดีเจโจเขาซื้อเปียโนให้เป็นของขวัญวันวาเลนไทน์ค่ะ โดยส้มมารีนะคะได้เปิดใจในงานบวงสรวงซีรีส์ TikTok Original Series นะคะแนวตั้ง 3 เรื่อง 3 รสที่เธอมารับในซีรีส์รสหวานนะคะเรื่องปิ๊งรักเจ้านายร้าย My Super Boss ค่ะ พร้อมกันนี้นะคะส้มยังได้อัปเดตความรักที่ล่าสุดหวานใจดีเจโจ๊กนะคะได้เซอร์ไพรส์วันวาเลนไทน์ด้วยการซื้อเปียโนให้นะคะ ซึ่งเธอบอกว่าเคยฝันไว้ว่าอยากจะมีเปียโนสักตัวในบ้านค่ะ แต่ก่อนหน้านี้นะคะไม่มีเงิน พอได้ทำงานก็เริ่มมีเงินเลยอยากได้ ก็เลยตัดสินใจคุยกับเพื่อนในไลน์ค่ะว่าอยากได้เปียโนจะซื้อเลยดีไหม ซึ่งเพื่อนก็บอกว่าให้ซื้อเลย แถมแนะนำว่าให้เธอเนี่ยลองแกล้งโพสต์เล่นๆใน Facebook ด้วยนะคะเผื่อพี่โจ๊กจะซื้อให้เป็นของขวัญวันวาเลนไทน์เธอก็เลยลองโพสต์ดูค่ะ แล้วเพื่อนก็รู้งานแท็กไปหาพี่โจ๊ก สรุปก็คือแผนสำเร็จได้เปียโนราคา 6 หลักมาครอบครองนะคะ ซึ่งส้มบอกว่าดีใจที่หวานใจซื้อให้ ส่วนตัวเธอก็ไม่ได้ให้อะไรกลับนะคะ เนื่องจากฝ่ายชายบอกว่าไม่ต้องซื้ออะไรให้แล้ว และอยากให้เก็บเงินไว้ไปปลูกบ้านจะดีกว่า เมื่อถามว่ามองอนาคตด้วยกันไหมส้มบอกว่าตอนนี้ก็มองอยู่ แต่ยังไม่ถึงขั้นที่เรียกว่าจะแต่งงานกันเมื่อไหร่ ก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์หวานนะคะสำหรับคู่รักดาราที่เป็นควันหลงวันวาเลนไทน์นี้ค่ะ ว่าแต่ใครอยากจะลองใช้เทคนิคนี้ของส้มไปใช้ในวาเลนไทน์ปีหน้าก็ลองดูอาจจะได้ผลด้วยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนคนนี้ไม่โสดแล้วนะคะสำหรับแตงโมนิดาค่ะที่ล่าสุดเจ้าตัวก็อัปเดตสถานะนะคะ ด้วยการโพสต์รูปดอกกุหลาบสีแดงนะคะ พร้อมข้อความที่หวานสุดๆไปเลยละค่ะ โสดมาพักใหญ่สำหรับแตงโมนิดานะคะ แต่ทว่าวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาดูเหมือนว่าเธอจะไม่เหงาแล้วค่ะ เพราะเธอได้ลงรูปในอินสตาแกรมเป็นรูปดอกกุหลาบสีแดง พร้อมการ์ดที่แนบไว้นะคะ เขียนข้อความว่า 14 กุมภาพันธ์ 2021 อยู่ด้วยกันไปนานๆ รักนะ จุ๊บจุ๊บนอกจากนี้นะคะ แตงโมยังได้เขียนแคปชั่นสุดหวานต่ออีกว่า 1 ดอกจุกจุกจุกข้อความในการ์ดค่ะ คิดว่าไม่อยากอยู่ด้วยกันไปนานๆซะอีก ขอบคุณนะคะ งานนี้ก็ทำเอาเพื่อนๆในวงการนะคะ รวมถึงแฟนๆ ก็ต่างพากันมาคอมเมนต์กันแซวยกใหญ่เลย พร้อมกับตั้งข้อสงสัยว่าเจ้าของช่อกุหลาบดอกนี้เนี่ยเป็นของใครกันแน่ค่ะ อีกหนึ่งคนที่เปิดตัวแฟนในวันวาเลนไทน์เช่นเดียวกันนะคะ ก็คือพี่วุ้นเส้นนั่นเองค่ะ ช่วงหลังมานี้ไม่ค่อยจะเปิดเผยเรื่องความรักสักเท่าไหร่นะคะสำหรับพี่วุ้นเส้นวิริฒิพาค่ะเพราะเปิดทีไรก็เลิกทุกทีแต่ดูเหมือนว่าวาเลนไทน์ปีนี้นะคะความรักจะเกินต้านค่ะทำเอาพี่วุ้นเส้นเนี่ยทนกระแสไม่ไหวลงรูปอวดความหวานนะคะของตัวเองกับแฟนนะคะหนุ่มนักธุรกิจคุณนิกใน IG Story ค่ะโดยเป็นโมเมนต์นะคะที่ทั้งคู่เนี่ยควงกันไปดินเนอร์ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกซึ่งก็มีหลายคนนะคะต่างพากันเข้าไปแซวแล้วก็ชื่นใจที่ได้เห็นหัวใจของพี่วุ้นเส้นเนี่ยกลับมาชุ่มฉ่ำอีกครั้งนะคะสำหรับคุณนิกนะคะธนภูมิกุลเนี่ยเป็นหนุ่มที่ดีกรีไม่ธรรมดานะคะเป็นถึงนักธุรกิจแถมในแฟนเพจส่วนตัวของเขานะคะยังได้ระบุประวัติคร่าวๆด้วยว่าเคยศึกษาที่ London School of Economics and Social Science นะคะแล้วก็ทำงานที่บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชนด้วยค่ะ อีกหนึ่งคนนะคะที่เพิ่งจะเปิดตัวว่ามีคนรักได้ไม่นานนี้สำหรับพี่มัมลาโคนิกค่ะที่ก่อนหน้านี้เคยให้สัมภาษณ์นะคะว่ามีคนรู้ใจแล้วเป็นหนุ่มรุ่นน้องนะคะล่าสุดก็ออกมาชี้แจงว่าหนุ่มรุ่นน้องที่ออกมาเป็นข่าวเนี่ยไม่ใช่คนรู้ใจแต่อย่างใดนะคะเป็นผู้จัดการส่วนตัวนะคะ ก่อนหน้านี้พี่มัมนะคะได้ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าตนเนี่ยกำลังศึกษาดูใจกับหนุ่มรุ่นน้องคนหนึ่งนะคะซึ่งภายหลังสื่อหลายสำนักก็ได้นำภาพใน IG พี่มัมที่ถ่ายคู่กับหนุ่มหล่อนามว่าท็อปเนี่ยนะคะไปประกอบข่าวเพราะแต่ละโมเมนต์แต่ละภาพบอกเลยว่าสนิทสนมแล้วก็หวานกันมากๆล่าสุดพี่มัมนะคะก็ควงหนุ่มท็อปมาเปิดใจแล้วก็ชี้แจงผ่านรายการรายการหนึ่งค่ะโดยอธิบายว่าจริงๆแล้วน้องท็อปเนี่ยคนนี้เคยเป็นแฟนคลับของพี่มัมและเข้ามาถ่ายรูปพูดคุยจนพี่มัมเนี่ยชวนน้องมาทำงานเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยตนก็มีโปรเจกต์นะคะอยากทำรายการออนไลน์และตนก็เห็นว่าน้องท็อปเนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่ที่เข้าใจโซเชียลต่างจากที่ตนเนี่ยเป็นคนที่ล้าหลังเรื่องเทคโนโลยีมากๆภายหลังน้องท็อปนะคะก็เลยมาช่วยงานมากขึ้นก็เลยได้มาเป็นผู้จัดการส่วนตัวในวันที่ว่างจากงานประจำเพราะว่าจริงๆแล้วน้องท็อปเนี่ยมีอาชีพเป็นคุณครูสอนภาษาอังกฤษนะคะสาบานว่าไม่เคยคิดเกินเลยกับน้องเลยนะคะก่อนที่พี่มัมจะยืนยันว่าจริงๆแล้วตนก็มีหนุ่มรู้ใจไม่ได้ลวงโลกซึ่งหนุ่มคนนั้นเนี่ยอยู่ที่จังหวัดพังงารู้จักกันผ่านทาง Facebook มาปีกว่าๆแล้วแล้วก็มีโอกาสได้ไปเที่ยวไปเจอกันมาหลายครั้งนะคะแต่ด้วยความที่อยู่ห่างกันนะคะอาศัยพูดคุยกันผ่านช่องทางออนไลน์มากกว่าค่ะ ปิดท้ายเบรกนี้นะคะไปกันที่คุณแม่เป้ยปานวาดกันบ้างดีกว่าค่ะขอฟาดกลับชาวเน็ตนะคะหลังจากโดนคอมเมนต์แรงบอกว่าลูกสาวไม่น่ารักค่ะ ทำเอาคุณแม่ถึงกับทนไม่ไหวนะคะเพราะว่าโดยปกติแล้วแม่เป้ยเนี่ยจะไม่ค่อยตอบกลับชาวเน็ตสักเท่าไหร่แต่ว่าคราวนี้คงเหลืออดจริงๆค่ะโดยเริ่มต้นเรื่องเนี่ยมาจากแม่เป้ยค่ะได้โพสต์คลิปนะคะของน้องโปรดแล้วก็น้องปาลินที่กำลังเล่นกำลังสนุกสนานลงใน IG ค่ะซึ่งคลิปนั้นเนี่ยพี่โปรดก็ได้แซวน้องสาวว่าไม่มีคอก่อนที่น้องปาลินนะคะจะตอบกลับแบบน่ารักน่าเอ็นดูว่านี่ไงคอนี่ไงคอพร้อมกับทำท่าทางชี้ที่คอตัวเองนะคะจนแม่เป้ยเนี่ย
ผมมันยาวใช่ไหมคะ
นำมาเขียนเป็นแคปชั่นขำๆน่ารักน่ารักว่า
ทำไมผมมันสั่งกระตังอย่างนั้นนะลูกมันนี่หน่อย
นี่ไงคอ เอาสินางก็เถียงนะจ๊ะแต่งานนี้ค่ะกลับมีดราม่าเมื่อมีชาวเน็ตรายหนึ่งค่ะเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ว่า
นี่หน่อยค่ะ
ไม่ค่อยน่ารักเลย สร้างความไม่พอใจให้กับแฟนคลับนะคะ จนมีการคอมเมนต์โต้ตอบกันอย่างดุเดือด ถึงขั้นว่าชาวเน็ตรายนี้เนี่ยนะคะ โต้ตอบด้วยข้อความรุนแรงว่าแล้วน่ารัก แล้วแบบไหนถึงน่ารักแบบคุณเหรอส่องกระจกบ้างนะ เรียกกันว่าเดือดสุดๆเลยค่ะ จนแม่เป้ยเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับชาวเน็ตรายนี้เช่นเดียวกันนะคะว่าคุณก็นิสัยไม่ค่อยน่ารักนะคะ เรียกว่าฟาดนิ่มๆแต่ถูกใจแฟนๆมากๆ เอาเป็นว่าก่อนที่จะคอมเมนต์อะไร คิดไตร่ตรองนึกถึงใจเขาใจเราให้ดีก่อนนะคะ ไม่งั้นทัวร์จะลงแบบนี้ละค่ะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวที่แหมต้องบอกเลยว่าหลายคนติดตามกันหนักมากนะคะ เรื่องราวของแดนแล้วก็แพตตี้ค่ะ ว่าสายสืบโซเชียลเนี่ยนะคะเขาไปตามข่าวกันมาเลยค่ะว่าทั้งคู่เนี่ยยังรักกันดีอยู่หรือเปล่าติดตามรายละเอียดได้ในช่วงหน้าค่ะ
เรามาที่นี่เพื่อพิสูจน์ ความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ เพราะธรรมชาติ สร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุด
ใจเท้าหลิวกิติศัพท์ของท่านพูดจาตลบตะแลงหน้าเนื้อใจเสือวันนี้ได้พบเป็นจริงดังที่กล่าวขานเจียงกงกงท่าน ถูกธนูยิงยัง
และสิ่งที่ดีที่สุด จะอยู่ในที่ที่เหมาะสมที่สุด ถั่งเช่าเวชพงศ์โอสถ ชื่อนี้ที่คุณมั่นใจ
รักเริ่มต้นที่สุขภาพคุณ ต้องดูแลตัวเองด้วยสัญญาเพิ่มเติมคุ้มครองสุขภาพจาก Ocean Life ไทยสมุทรมั่นใจมีค่ารักษาพยาบาลดูแลโควิด -19
มีประกันก็ไม่บอก
Ocean Life ไทยสมุทรรักคือพลังของชีวิต
พร้อมดูแลคนไทยนะครับ
มีสปิริต มีแกรนด์สปอร์ต
มองผมขนาดเนี้ย ผมเขินนะครับ รู้ไหม ว่าผมชอบอะไร ก็กู เก่งมากครับ เดี๋ยวนี้ เริ่มรู้ใจผมแล้ว
โต๊ะข่าวบันเทิงจันทร์ถึงศุกร์ติดตามเรื่องจริง
สวัสดีค่ะ
เบื้องหลัง ช็อตเด็ด ละคร ของคนบันเทิง เริ่ม 1 มีนาคมนี้
หนูโดนทิ้งตั้งแต่เกิด แม่คนนี้แหละที่เก็บหนูมาเลี้ยง หนูโตมาก็พิการ แม่แบกหนูมารามาอยู่หลายปี เพื่อรักษาชีวิต หนูไว้ แม่ให้ชีวิตหนู
การให้ที่ยิ่งใหญ่ คือการให้ชีวิต คำว่าให้ไม่สิ้นสุด มูลนิธิรามาธิบดี
จากโสมอเมริกาและสมุนไพรเทียผีเฟงโต ยาเทียผีเฟงโตจิน มีสรรพคุณบรรเทาอาการอ่อนเพลีย ชุ่มคอ เทียผีเฟงโตจินนำเข้าและจัดจำหน่ายโดยเวชพงศ์โอสถ
รักเริ่มต้นที่สุขภาพคุณ ต้องดูแลตัวเองด้วยสัญญาเพิ่มเติมคุ้มครองสุขภาพจากโอเชียนไลฟ์ไทยสมุทรมั่นใจมีค่ารักษาพยาบาลดูแลโควิด -19
มีประกันก็ไม่บอก
โอเชียนไลฟ์ไทยสมุทรรักคือพลังของชีวิต
พร้อมดูแลคนไทยนะครับ
สัญญาเพิ่มเติมคุ้มครองสุขภาพและโควิด -19 จากโอเชียนไลฟ์ไทยสมุทร
ซิมมือถือใหม่ ยาเทียบผีเฟ้งโต้จิน นำเข้าและจัดจำหน่ายโดยเวชพงศ์โอสถ
มาเริ่มต้นช่วงนี้นะคะกันที่เรื่องราวของแดนแล้วก็แพตตี้ค่ะสายสืบโซเชียลทั้งหลายทำงานกันหนักมากๆเลยนะคะช่วยกันหาเบาะแสแล้วก็ยืนยันมาเรียบร้อยแล้วว่าคู่นี้เขายังรักกันดีอยู่ค่ะ หลังจากถูกโยงนะคะว่าเป็นคู่ดารารักร่มนะคะจนแพตตี้ต้องออกมาตั้งโต๊ะให้สัมภาษณ์ยืนยันว่าความสัมพันธ์กับหนุ่มแดนยังดีอยู่แต่ก็ไม่ได้ทำให้เหล่าแฟนคลับเนี่ยสบายใจนะคะเพราะว่าช่วงวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาทั้งในอินสตาแกรมของพี่แดนแล้วก็ของแพตตี้เองก็ไร้โมเมนต์หวานๆนะคะต่างจากคู่รักดาราคนอื่นๆจนคนที่เชียร์อยู่ก็เริ่มใจตุ้มๆต่อมๆค่ะอย่างใน Twitter นะคะชาวเน็ตก็พากันพูดถึงเรื่องนี้ผ่านแฮชแท็กแดนแพตตี้นะคะแล้วก็แฮชแท็กแดนแพตตี้ทีวีซึ่งก็มีผู้ใช้ Twitter รายหนึ่งนะคะที่น่าจะเป็นคนใกล้ชิดของทั้งคู่ได้เปิดเผยว่าหลายคนที่เป็นห่วงแล้วก็คิดถึงแดนกับแพตตี้ตนขอยืนยันว่าตอนนี้น้องๆทั้งสองคนสบายดีก่อนที่จะเปิดเผยว่าทั้งคู่เนี่ยกำลังเตรียมตัวกับงานซึ่งเราทุกคนในฐานะคนข้างหลังของน้องๆก็ต้องเฝ้ามองและให้กำลังใจกับน้องทั้งสองคนต่อไปค่ะ ในขณะที่ใน Facebook นะคะก็มีชาวเน็ตหลายคนพูดคุยถึงเรื่องนี้นะคะโดยมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งค่ะให้ข้อมูลว่าตนเจอกับแดนแล้วก็แพตตี้นะคะไปเข้าคลินิกทำหน้าด้วยกันแถวย่านรามคำแหงค่ะซึ่งยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงและเท่าที่เห็นทั้งคู่ก็ยังรักกันปกติดีนะคะเอาเป็นว่าก็ขอให้ข้อมูลนะคะที่สายสืบโซเชียลทั้งหลายส่งมาเป็นความจริงนะคะเพราะว่าเชื่อว่าทุกคนเนี่ยอยากจะเห็นคู่นี้เนี่ยเขาสมหวังถึงวันวิวาห์ที่ตั้งใจเอาไว้ค่ะ มาต่อกันที่เรื่องเพลงกันบ้างนะคะเมื่อเจนนี่ได้หมดท่าสดชื่นค่ะออกมาชี้แจงว่าวง Butterfly นะคะตอนนี้จะเหลือสมาชิกแค่4คนเท่านั้นเนื่องจากน้องซีนค่ะขอถอนตัวเพราะว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพค่ะ เป็นอีกหนึ่งวงเกิร์ลกรุ๊ปนะคะสายลูกทุ่งของค่ายได้หมดถ้าสดชื่นสำหรับวง Butterfly ค่ะเจ้าของเพลง Butterfly รายงานตัวนะคะที่มีสมาชิกทั้งหมด 5 คน ประกอบไปด้วยน้องอ่างเปา น้องซีน น้องได น้องเบบี้ไมล์และก็น้องสมายนะคะแต่พักหลังมานี้ทำเอาแฟนคลับงงค่ะเมื่อไม่ค่อยได้มีโอกาสเห็นน้องซีน Butterfly ออกงานกับเพื่อนๆนะคะจนทำให้หลายคนเดาว่าเอ๊ะหรือว่าน้องซีนจะมีปัญหากับทางค่ายเหมือนนักร้องคนก่อนๆที่ทยอยออกจากค่ายก่อนหน้านี้หรือเปล่าล่าสุดเจ้าของค่ายอย่างเจนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะออกมาชี้แจงว่าตอนนี้นะคะทางค่ายต้องแจ้งให้กับทุกคนได้ทราบว่าต่อไปนี้ Butterfly ได้หมดถ้าสดชื่นจะเหลือสมาชิกแค่ 4 คนคือไดเบบี้ไมล์สมายและอ่างเปานะคะเพราะว่าน้องซีนเนี่ยตรวจเจอก้อนเนื้อที่เข่าค่ะและคุณหมอก็ให้น้องพักนะคะแล้วก็รักษาอย่างต่อเนื่องทำให้น้องซีนมีความจำเป็นที่ต้องหยุดเดินตามความฝันเพื่อรักษาอาการที่เกิดขึ้นให้หายขาดซึ่งเธอเองก็รู้สึกเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วก็ขออวยพรให้น้องซีนสู้ๆค่ะแล้วก็หายจากอาการป่วยโดยเร็วค่ะ มากันที่เวทีการประกวดนางงามระดับนานาชาตินะคะ Miss Grand International ค่ะที่ปีนี้บอสใหญ่อย่างพี่ณวัฒน์นะคะก็ยืนยันว่าจัดแน่นอนนะคะโดยประเทศไทยก็จะรับหน้าที่นะคะเป็นเจ้าภาพพร้อมกับชูประเด็นเรื่องโควิด -19 ด้วยค่ะ เมื่อวานบอสใหญ่อย่างพี่ณวัฒน์นะคะได้จัดแถลงข่าวการประกวด Miss Grand International 2020 พร้อมแจ้งด้วยว่าสถานการณ์โควิด -19 ที่เกิดขึ้นนะคะทำให้ประเทศเวเนซุเอลาที่รับปากเป็นเจ้าภาพในการจัดเวทีการประกวดในปีนี้ไม่สามารถจัดการประกวดได้ค่ะตนนะคะจึงได้ตัดสินใจย้ายการประกวดกลับมาจัดที่ประเทศไทยโดยได้รับการอนุมัติจากรัฐบาลไทยนะคะให้เป็นอีกหนึ่งอีเวนท์ที่บรรจุในปฏิทินกิจกรรมประจำปี 2564 เพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์และสนับสนุนการท่องเที่ยวไทยนะคะวิถีใหม่ผ่านสาวงามกว่า 60 ประเทศทั่วโลกค่ะซึ่งก่อนจะมีการแถลงข่าวนะคะทีมข่าวของเราก็มีโอกาสได้สัมภาษณ์แล้วก็พูดคุยกับพี่ณวัฒน์ค่ะโดยพี่ณวัฒน์บอกว่าจากสถานการณ์โควิด -19 ที่เกิดขึ้นนะคะตนยินดีที่จะทำตามมาตรการการคัดกรองแล้วก็เฝ้าระวังอย่างเข้มงวดตามคำแนะนำของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยจะให้สาวงามจากทั่วโลกนะคะกักตัวก่อนทำกิจกรรม 14 วันสวมใส่หน้ากากอนามัยค่ะขณะทำกิจกรรมกับกองประกวดนะคะรวมถึงใช้ช่องทางออนไลน์มาเป็นสื่อในการทำกิจกรรมมากขึ้นเพื่อลดการใกล้ชิดให้มากที่สุดและแน่นอนว่าตั้งใจจะชูประเด็นเรื่องโควิด -19 บนเวทีการประกวดครั้งนี้ด้วยไปฟังเสียงของพี่ณวัฒน์กันค่ะ
จัดแน่นอนครับต้องขอบคุณนะฮะทางศูนย์โควิดนะครับด้วยที่อนุญาตให้ในการจัดการครั้งนี้นางงามจะมาถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้แต่จะมาถึงกี่ประเทศต้องรอลุ้นเอานะฮะเพราะว่าโดยปกติแล้วจะมีประมาณ 80-90 ประเทศแต่ปีนี้มั่นใจว่าน้อยแน่ครับประมาณสัก 60 ก็เก่งแล้วครับเพราะฉะนั้นเอาเท่าที่มีกิจกรรมจะเริ่มต้นจากการควอรันทีน 14 วันทันทีที่มาถึงสนามบินสุวรรณภูมิทางโรงพยาบาลจะเป็นคนไปรับแล้วก็มาเก็บที่โรงแรม1ห้องต่อ1คนควอรันทีนทันทีครบ 14 วันแล้วค่อยออกมาทำกิจกรรมเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าระยะห่างคงต้องมีนิดหน่อยนะฮะถ้าเต้นก็คงจะต้องไม่เบียดกันเกินไปนะฮะแล้วก็เราก็จะส่งเสริมธีม โควิด -19 บนเวทีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีการ adjust บางอย่างเพื่อให้เหมาะกับสถานการณ์ในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นจะไม่สะดวกไม่สบายเหมือนปีผ่านๆมานะฮะ จะกรี๊ดดังมากก็ไม่ได้นั้นก็ขอให้ดู production เป็นหลัก และดู performance เป็นหลักดีกว่าครับ แต่ถามว่ามาแรงไหมก็ในฤดูนี้มันไม่มีเวทีไหนประกวดอะแต่ละคนก็ถือว่าเป็นโชคดีของประเทศไทยแล้วกันเนาะรู้ผลแน่นอน 27 มีนาคมนี้ใครจะเป็น Miss Grand International ประจำปี 2020 นะครับ แต่ว่าประกวด 2021 ครับ ก็ตอนนี้นะครับ ขออนุญาตผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กทั้งหมดเลยนะครับ ในทุกรูปแบบแล้วก็นางงามที่มา quarantine ก็ถ่ายทอดในแต่ละห้องทำซูมทำกิจกรรม ส่งอาหารไทย ส่งชุดไทย มีอีเวนต์ประมาณ 10 อีเวนต์ในห้อง quarantine ของใครของมันนะฮะจะได้ชมแบบจุใจแน่นอนครับ
ปิดท้ายวันนี้นะคะด้วยข่าวของเทพเจ้าธอร์นะคะอย่างคริสแฮมเวิร์ดค่ะที่ทำเอาสตันแมนเนี่ยถึงกับเครียดแล้วก็อึดอัดเหมือนกันนะคะเพราะว่าเจ้าตัวต้องกินถึงวันละ 35 มื้อต่อวันค่ะเพื่อปั้นหุ่นนะคะให้ใกล้เคียงกับเทพเจ้าธอร์ค่ะ สตันแมนหนุ่มนะคะบ๊อบบี้ฮอลแลนด์แฮนตันนะคะได้เล่าผ่านรายการวิทยุ Fizzy and Wippa นะคะของออสเตรเลียว่าเวลามีคนมาชมรูปร่างของคริสแฮมเวิร์ดให้เขาฟังเนี่ยเขารู้สึกตรงกันข้ามในทำนองว่าหุ่นเขาก็เจ๋งดีนะแต่ผมนี่สิต้องทำรูปร่างให้ได้แบบนั้นด้วยผมเคยส่งข้อความถึงเขาด้วยบอกว่าขอบคุณนะเพื่อนคราวนี้มันยากยิ่งกว่าเดิมอีกโดยบ๊อบบี้นะคะเคยแสดงแทนดาราดังๆหลายคนค่ะทั้งเฮนรี่คาวิลนะคะไรอันเรโนนะคะซึ่งเขาก็ต้องออกกำลังกายควบคุมอาหารไปพร้อมกับดาราที่เขาแสดงแทนด้วยและคนที่ทำให้เขาเนี่ยทำงานยากมากที่สุดก็คือคริสแฮมเวิร์ดค่ะเพราะว่าตอนนี้เขาตัวใหญ่ที่สุดตั้งแต่เคยรับบทตอมานะคะเขาก็เลยต้องฟิตสุดๆเพื่อให้ร่างกายออกมาดูดีแบบนั้นด้วยโดยตอนนี้บ๊อบบี้ต้องกินทุกๆ2ชั่วโมงรวม35มื้อต่อวันค่ะแล้วมันก็กลายเป็นหน้าที่ไปแล้วซึ่งเขาก็ไม่ได้ enjoy กับการกินสักเท่าไหร่นักเพราะว่ามันจุกไปหมดนะคะก่อนที่สตันแมนคนนี้จะอัปเดตถึงข่าวลือของคริสนะคะที่บอกว่าเขาเนี่ยเริ่มจะมีปัญหาสุขภาพโดยเฉพาะอาการปวดหลังจากการออกกำลังกายอย่างหนักว่าการแบกน้ำหนักขนาดนั้นมันก็ยากอยู่แล้วล่ะแต่เขาก็ยังสบายดีดูเขาสิตัวอย่างกับภูเขาเลย แหมหุ่นแซ่บจริงๆเลยทีเดียวแล้วค่ะวันนี้นะคะหมดเวลาของจอยแล้วก็รีวิวบันเทิงทูไนท์แล้วจอยลาไปก่อนสวัสดีค่ะ